อ่ะก็ทักทาย FC ทุกคนนะครับผมสำหรับยามตอนเย็นนะครับเนาะวันที่ 31 นะครับ ก็มาดูแนวทางของสตาร์วีกาชาดนะครับ แล้วก็พ่วงไปถึงประตูชัยวันที่ 1 นะครับ เดือน 11 อู้ 1 เดือน 11 11 1/11 ของพรุ่งนี้ด้วยนะครับอ่ะมาดูสตาร์วีก่อนเนาะสตาร์วีเมื่อวานสตาร์วีน่าจะเจาะเข้านะครับ ไปดูซิผลเมื่อวานสตาร์ VIP เมื่อวานนะครับ 95541 นะครับ 95 ตรงๆนะครับ 95541 ส่วนกาชาดนะครับ กาชาดรู้สึกว่าจะมาเด่นตัวที่ผมไม่ได้จับให้นะครับระวัง 32889 นี่นะครับ ก็คือมา 32 เลยนะครับ 32 ล่างครับเนี่ยตัวเนี้ยผม 32889 นะครับเขาไปออกนี่ตัวเนี้ยก็ไม่ได้จับให้แต่ว่ามันเป็นตัวเด่นเลย ประตูชัยนะครับ ก็มาที่ 71494 อันนี้หลุดนะครับ สันติภาพ 29457 มี 09 ผมมั่นใจมากใน 09 1819 มา 29 ครับ ประชาชนนะครับ หลังจากที่วันก่อนแตก 3 ตัวนะครับ ก็มาที่ 81842 อุ้ยนี่หลุดเลยนะครับ อ่าน 440 <laughs> extra ก็เป็นไงextra 78929อ่ะเมื่อเช้าเนี่ย 78929อุ้ยหามเบิ้ลนะเลขดังนะ929 อันรัฐบาลไทยด้วยนะครับสรุปแล้วก็คือมาแค่สตาร์ VIP ตัวเจาะแล้วก็กาชาดตัวเด่นมาคู่นะครับนะนอกนั้นก็หลุดนะครับ เช้านี้หลุดหมดเลยนะ ก็แปลกมากนะ ตัวเด่นก็ไม่มาอ่ะมาแก้มือกันใหม่วันนี้นะครับไปดูสตาร์ VIP ก่อนนะครับสตาร์ VIP นะวันนี้จะได้เด่นไปที่ จะมาไหม9 กับ 0 นะครับ ตัวเจาะ 96 97 นะครับ 98 06 07 08 3 ตัวนะครับ 096 เน้น 9 แล้วกัน 96 06 97กาชาดเด่นที่ตัวไหนกาชาด 78นะครับ75 76 78 85 86 89 3ตัวนะครับ985นะครับเน้นที่8แล้วกัน85 75 86อันนี้76นะครับโอเค ทีนี้ไปถึงประตูชัยนะครับเช้า กาแฟยามเช้าประตูชัยเด่นที่ตัวไหน78นะครับ71 72 73 81 82 83 3ตัวนะครับ372แตก3ตัวไปเลย72 73เน้น7โอเค ทีนี้ไปดูสันติภาพสันติภาพจะเด่นที่56นะครับตัวเจาะ56 57 58 66 67 68 3ตัว7 58ครับ เน้นที่5นะครับ58 57 56ประชาชนจะเด่นที่56นะครับ ตัวเจาะ58 59 50 68 69 60 3ตัว368ตัวนี้มาบ่อยนะวันนั้นก็แตกตัวนี้แหละเนี่ยรอลุ้นตัวนี้แหละ6จะมาไหม68 68 58 69 60นะ ทีนี้ไปดู extra นะครับ extra ปิดท้ายตอนเช้านะครับ เด่นไปที่34ตัวเจาะ38 39 30 48 49 40ระวัง34ด้วยนะครับ43 3ตัว439นะครับ มา ตัวเด่นบ่อย เน้น3ก็แล้วกันผมชอบ3นะ39 43 49 38 โอเคนะครับสำหรับแนวทางของ ดึก ของคืนนี้แล้วก็พ่วงถึงพรุ่งนี้นะครับก็ขอให้โชคดีทุกคนนะคืนนี้ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะว่า มีทางลาวพัฒนาด้วยนะครับผมก็ขอให้มาทุกแนวทางก็แล้วกันพรุ่งนี้ก็ได้ลุ้น รัฐบาลไทยด้วยโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับผมโชคดีครับ